เรื่องธิดาช่างหูก ครั้งหนึ่งเมื่อพระตถาคตเจ้าเสด็จถึงเมืองอารวี ชาวเมืองอารวีดีใจ ชวนกันอาราธนาพระองค์และถวายทานอย่างมโหฬารยิ่ง เมื่อเสวยเสร็จแล้วพระองค์ทรงอนุโมทนาปฏิสังยุตด้วยมรณสติกถาว่า ดูก่อนชาวเมืองอารวีทั้งหลาย ชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน แต่ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอน เราทั้งหลายจะต้องตายเป็นแน่แท้ไม่วันใดก็วันหนึ่ง ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่ง ชีวิตทุกชีวิตมีความตายเป็นที่สุด จบลงด้วยความตาย ท่านทั้งหลายจงเจริญมรณสติภาวนา ดังนี้เถิด เพราะบุคคลที่ไม่เคยเจริญมรณสติภาวนา เมื่อถึงมรณะสมัยย่อมถึงความสะดุ้งหวาดกลัว ปานประหนึ่งได้เห็นอสรพิษอันมีพิษร้าย ส่วนบุคคลผู้ได้เจริญมรณสติภาวนาอยู่เสมอย่อมไม่กลัว ไม่สะดุ้งเมื่อความตายใกล้เข้ามา อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก จำต้องไปสู่สัมปรายภพ จึงควรรีบทำกุศล รีบประพฤติพรหมจรรย์ ผู้ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายนั้นเป็นอันไม่มี ผู้ที่อยู่ได้นานก็เพียง100 ปี หรือที่เกิน100 ปีไปก็น้อยคนนัก อายุของมนุษย์นี้น้อยนัก คนดีมีปัญญาพึงดูหมิ่นอายุนั้น คือไม่ควรภูมิใจเพลินใจในอายุว่ามีมาก พึงรีบประพฤติความดี เสมือนบุคคลผู้อันไฟติดทั่วแล้วที่ศีรษะ รีบดับเสียโดยพลัน เรื่องความตายจะไม่มาถึงนั้นเป็นอันไม่มี บุคคลใดเจริญมรณสติว่า น่าปลื้มใจหนอที่เราอยู่มาได้ตลอดวันหนึ่งคืนหนึ่ง โดยที่อันตรายแห่งชีวิตไม่เข้ามาตัดรอนเสียในระหว่าง ดังนี้ ด้วยเหตุนี้ เราจึงควรใส่ใจคำสอนของพระผู้มีพระภาค การเจริญมรณสตินั้นทำทุกวันทุกครึ่งวัน ทุกชั่วโมงก็น้อยไป ความจริงมรณสตินั้นบุคคลควรทำทุกลมหายใจเข้าและออก อย่างนี้แหละจึงจะได้ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท ประชาชนชาวอารวีนั้น ส่วนมากเมื่อฟังพระธรรมเทศนา อนุโมทนาจบแล้วก็รีบกลับไป เพราะเป็นผู้ที่ขวนขวายในกิจธุระของตน แต่ว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งเป็นธิดานายช่างหู มีอายุประมาณ 15-16 ปีคิดว่า โอ้พระดำรัสของพระพุทธเจ้าช่างอัศจรรย์จริงหนอ เราควรเจริญมรณสติอย่างที่พระองค์ตรัสสอน คิดดังนี้แล้วจึงเจริญมรณสติทั้งกลางวันและกลางคืน บุคคลผู้มีอุปนิสัยในทางธรรมเมื่อได้ฟังธรรมแม้เพียงครั้งเดียว ก็มีใจดื่มด่ำอยากทำตาม ส่วนผู้ไม่มีอุปนิสัยแม้ฟังแล้วฟังอีก อยู่ใกล้ชิดกับบุคคลผู้มีธรรม แต่กระแสธรรมก็หาได้ซึมซาบไม่ หากเขาไม่ข่มใจให้สนใจเสียบ้างในครั้งแรกๆอุปนิสัยก็จะไม่เกิดขึ้น และคงจะเป็นอยู่เช่นนั้นเรื่อยไป พระผู้มีพระภาคเสด็จออกจากเมืองอารวี แล้วเสด็จไปสู่เมืองสาวัตถีประทับอยู่ณวัดเชตวัน ส่วนกุมาริกาธิดาของนายช่างหูก หลังจากที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาอันสัมปยุตด้วยมรณสติภาวนาแล้ว ก็ลองทำดู ก็เห็นผลว่า ทำให้จิตใจสงบ ไม่กลัวตาย มีสติสังเวชและญาณ นางจึงบำเพ็ญติดต่อกันเป็นเวลา3 ปี และได้เห็นผลดีขึ้นตามลำดับตามลำดับ เช้าวันหนึ่งพระศาสดาทรงตรวจดูสัตว์โลกตามพุทธประเพณี ทรงเห็นกุมาริกาธิดาแห่งนายช่างหูกชาวเมืองอารวีได้เข้าไปในข่ายคือพระญาณของพระองค์ พระองค์ทรงพิจารณาต่อไปอีก ก็ทรงทราบว่า ตั้งแต่วันที่ธิดาของนายช่างหูกฟังพระธรรมเทศนาของพระองค์แล้ว ก็เจริญมรณสติอยู่นานถึง3 ปี เธอมีอุปนิสัยควรแก่โสดาปัตติผล ทรงดำริต่อไปว่า เราควรไปในที่นั้น แล้วถามปัญหา4 ข้อแก่นาง นางจักดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล และแล้ว พระผู้มีพระภาคมีพระภิกษุสงฆ์นับร้อยเป็นบริวารเสด็จไปสู่เมืองอารวี ประทับอยู่ณอัคคารววิหาร ชาวเมืองอารวีพูดกันว่า พระศาสดาเสด็จมาแล้วจึงพากันไปสู่วิหารนั้น แม้ธิดาแห่งนายช่างหูกได้ฟังการมาของพระศาสดาแล้วคิดว่า บิดาของเรามาแล้ว พระองค์ทรงเป็นอาจารย์ของเราด้วย พระองค์ทรงพระนามว่าโคตมพุทธะ ผู้มีพระพักตร์เปล่งปลั่งเบิกบานประดุจดวงจันทร์ เป็นเวลาถึง3 ปีแล้วที่เราไม่ได้เห็นพระศาสดา ผู้มีพระชวีดุจไล้ด้วยทอง วันนี้แหละ เราจะได้เห็นพระองค์และได้ฟังพระธรรมเทศนาที่ไพเราะจับใจยิ่ง บังเอิญบิดาของนางกำลังจะไปโรงทอผ้า ได้สั่งนางไว้ในเวลานั้นว่า ลูกรัก พ่อรับทอผ้าของลูกค้าคนหนึ่งไว้ กำลังทอค้างอยู่พอดีได้หมด ให้ลูกช่วยกรอด้ายให้พ่อด้วยเพราะจะต้องให้เสร็จในวันนี้ กุมาริกาคิดว่า เราประสงค์จะไปฟังธรรมของพระศาสดา แต่ว่าบิดาสั่งให้กรอด้าย เราจะทำอย่างไรดีจะกรอด้ายให้บิดาหรือว่าจะไปฟังธรรมของพระผู้มีพระภาค หากว่าเราทิ้งงานของบิดาไปฟังธรรม ท่านอาจจะโบยหรือตีเรา เพราะฉะนั้น เราควรกรอด้ายให้เสร็จเสียก่อนแล้วไปฟังธรรมทีหลัง คิดดังนี้แล้วนางจึงนั่งกรอด้ายอยู่บนเตียงน้อย แต่ว่าจิตใจของนางนั้นพะวงอยู่แต่การเข้าไปเฝ้าพระศาสดาตลอดเวลา ชาวอารวีอังคาสพระตถาคตเจ้าด้วยขาธนียะโภชนียาหารอันประเสริฐแล้ว รับบาตรของพระองค์และยืนเฝ้าอยู่เพื่อรับการอนุโมทนา พระจอมมุนีไม่เห็นกุมาริกาธิดานายช่างหูก จึงทรงดำริว่า เราเดินทางมาถึง30 โยชน์เพื่อโปรดธิดานายช่างหูก แต่ว่าบัดนี้นางยังไม่มีโอกาสมาหาเรา เมื่อนางมาแล้ว เราจึงค่อยทำอนุโมทนา ทรงดำริชนี้แล้วจึงทรงดุษณีอยู่ เมื่อพระศาสดาทรงนิ่งใครๆในโลกพร้อมทั้งเทวโลกก็ไม่อาจจะให้พระองค์ตรัสได้ พุทธบริษัททุกคนจึงเงียบหมด บรรยากาศอยู่ในสภาพเช่นนั้นเป็นเวลานาน จนกระทั่งธิดาของนายช่างหูกลอด้ายเสร็จแล้ว เก็บใส่ไว้ในกระเช้าแล้วรีบมาสู่สำนักของพระศาสดา นางยืนอยู่ตอนท้ายของพุทธบริษัท ยืนมองดูพระศาสดาอยู่ แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงชะเง้อพระสอมองดูนางเหมือนกัน ธิดานายช่างหูกเป็นคนฉลาด เมื่อเห็นพระอาการเช่นนั้นก็ทราบว่า พระศาสดาคงรอการมาของตน มิฉะนั้นแล้วไฉนเล่าพระองค์จึงทรงชะเง้ออยู่ท่ามกลางพุทธบริษัทมากมาย นางจึงวางของที่ติดมือมาคือกระเช้าด้ายหลอด เข้าไปสู่ที่ใกล้ของพระผู้มีพระภาค เหตุไฉนพระศาสดาจึงทรงกระทำเช่นนั้น เพราะพระมหากรุณาพระองค์ทรงดำริว่าการตายของปุถุชนนั้นมีคติไม่แน่นอน ธิดาช่างหูกมาสู่สำนักของพระองค์แล้ว เมื่อได้ตรัสถามปัญหาสี่ข้อนางจะได้บรรลุโสดาปัตติผล และมีคติที่แน่นอนไม่ตกต่ำอีกเลย และนางจะต้องตายในวันนั้นไม่สามารถหลีกพ้นได้ ดูเถิดพระมหากรุณาของพระตถาคตเจ้า นางเข้าไปเฝ้าพระศาสดาด้วยสัญญาณที่พระองค์ทรงมองดูนั้น ถวายบังคมแล้วยืนอยู่ พระศาสดาตรัสถามนางว่า ดูก่อนกุมาริกาเธอมาจากไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้านางทูลตอบ เธอจะไปไหน ไม่ทราบพระเจ้าข้า เธอไม่ทราบหรือ ทราบพระเจ้าข้า เธอทราบหรือ ไม่ทราบพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคได้ตรัสถามปัญหาสี่ข้อแก่นางด้วยประการฉนี้ มหาชนซึ่งประชุมกันอยู่ณที่นั้นได้ฟังแล้วก็พากันตำหนิว่า ดูเถิดท่านทั้งหลาย ธิดาช่างหูกล้ากล่าวเล่นลิ้นกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเห็นป่านนี้ ก็เมื่อพระองค์ตรัสถามแล้วตอบเสียตามความเป็นจริงไม่ได้หรือว่า มาจากเรือนของนายช่างหูกผู้เป็นบิดา และจะไปสู่โรงทอผ้า พระตถาคตเจ้าทรงทราบเรื่องที่มหาชนตำหนินางเช่นนั้นแล้วจึงตรัสถามว่า ที่เธอบอกว่าไม่ทราบว่ามาจากไหนนั้นหมายความว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระพุทธเจ้าทราบดีว่ามาจากเรือนของนายช่างหูก แต่ไม่ทราบว่า ก่อนที่จะมาเกิดในชาตินี้ ข้าพระพุทธเจ้ามาจากกำเนิดใด เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงทูลว่าไม่ทราบ ก็เมื่อเราถามว่าเธอจะไปไหน ทำไมเธอจึงบอกว่าไม่ทราบ ข้าพระองค์ทราบว่าจะไปสู่โรงทอผ้า แต่ข้าพระองค์ไม่อาจทราบได้ว่า เมื่อสิ้นชีพจากชาตินี้แล้วจะไปเกิดในที่ใด จะถือกำเนิดเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉาน เปรตอสุรกาย หรือเทพเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่ง เมื่อเราถามว่าไม่ทราบหรือ เธอตอบว่าทราบ หมายความว่าอย่างไร ข้าแต่พระองค์ผู้ประเสริฐ ข้าพระองค์ทราบว่า ข้าพระองค์จะต้องตายอย่างแน่นอน เมื่อเราถามว่าเธอทราบหรือ เหตุไฉนเธอตอบว่าไม่ทราบ ข้าพระพุทธเจ้าไม่ทราบว่าจะตายวันใด จะตายเวลาใด และจะตายที่ไหน